ช่วงปิดเทอมใหญ่ นักเรียนชั้นม.5 โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก ถูกส่งไปเข้าค่ายฝึกวินัย 3 วัน 2 คืน ที่ค่ายทหารเก่าริมเขา ซึ่งตอนนี้ไม่ได้ใช้งานทางการทหารแล้ว แต่ยังมีกำแพง ลวดหนาม อาคาร และสนามวิ่งครบถ้วน แนนและเพื่อนๆ ถูกปลุกตั้งแต่ตี 5เพื่อไปเข้าแถวฝึก กับครูประจำค่าย วันแรกไม่มีอะไรผิดปกติ ทุกคนบ่นกันตามปกติ แต่พอคืนที่สอง เรื่องแปลกๆ ก็เริ่มเกิดขึ้น ระหว่างที่แนนลุกมาเข้าห้องน้ำกลางดึก เธอเห็นครูฝึกชายคนหนึ่งใส่ชุดพรางเก่าๆ เดินมาตรวจแถวหน้าห้อง เขาหน้าเข้มๆ ท่าทางดุ มีแววตาเศร้าแปลกๆ พอแนนไหว้ เขาก็พยักหน้าแล้วพูดว่า ระวัง อย่าลืมเคารพสถานที่ เธอไม่ทันถามอะไร เพราะตกใจ รีบกลับเข้านอน เช้าวันต่อมา แนนเล่าให้เพื่อนฟัง แต่ไม่มีใครเจอ หรือใครได้ยินเรื่องนี้เลย บางคนล้อว่าเธอฝันไป บางคนขำๆว่าเจอผี ช่วงสายขณะที่ฝึกวินัยกลางแดดอยู่ จู่ๆนักเรียนชายคนหนึ่งเป็นลมล้มฟุบ พอครูฝึกอีกคนชื่ออำนวยมาช่วย ทุกคนก็แตกฮือออก เพราะเด็กคนนั้นละเมอเบาๆว่า ครูฝึกคนนั้นมองอยู่บนอาคารหลังเก่า เลือดท่วมหน้าเลย ครูฝึกอำนวยเงียบไปชั่วครู่ แล้วบอกให้ทุกคนกลับเข้าห้องก่อนกำหนด คืนนั้นครูอำนวยมานั่งรวมกลุ่มกับนักเรียนเพื่อพูดคุยคลายเครียด แนนก็อดถามไม่ได้ ครู มีครูฝึกอีกคนไหมคะ หนูเห็นเมื่อคืนเขาเตือนเรื่องเคารพสถานที่ ครูอำนวยนิ่งไปสักพักแล้วถอนหายใจ 10 ปีก่อน ครูฝึกที่ชื่อครูสมพรเคยประจำอยู่ค่ายนี้ เขาเข้มงวดมาก เป็นคนรักวินัย แต่วันหนึ่งเขาเกิดทะเลาะกับรุ่นพี่ทหารฝึกใหม่เรื่องการลงโทษเด็ก เขาหายไปในคืนที่ฝนตกหนัก จนอีกวันมีคนเจอร่างของเขาในบ่อน้ำหลังค่าย เหมือนถูกตีหัวแล้วโยนทิ้งลงไป แนนตัวเย็นเฉียบทันที เพราะชุดที่ครูฝึกใส่เมื่อคืนมีสภาพเปียกน้ำ ครูอำนวยพูดต่อเสียงเบา หลังจากนั้นค่ายนี้ถูกปิดไปหลายปี ก่อนที่จะเอามาใช้กับนักเรียน หลายคนเคยเห็นเขาเดินตรวจในเวลากลางคืน โดยเฉพาะนักเรียนที่ไม่เคารพ ไม่ยืนตรง ไม่ไหว้ศาล ครูสมพรยังคงทำหน้าที่ แม้จะไม่ได้อยู่ในโลกใบนี้แล้ว